สวัสดีเจ้า ลูกศิษย์ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาทำคลิปวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ค่ะวันวันเสาร์ นะคะที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ต่ออีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าไมล์
สองศูนย์สองหนึ่ง ที่รัฐโอคลาโฮมา ก็ตามที่บอกไว้ค่ะ จะทำคลิปวันละ ห้า นาทีเป็น ข่าวข่าวความรู้มาบอกให้กับ เอฟ ซี ลูกศิษย์ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเมื่อวานที่มีประชุมกัน เราก็ได้รับ น้ำมันสารสกัด ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จากแลบ สดสดร้อนๆ เพราะว่าเพิ่งจะถูกตีพิมพ์เมื่อเดือนออกัสที่ผ่านมา เกี่ยวกับสารตัวนี้นะคะ ก็คือ THC-O หรือว่า เราอาจจะต้องตั้งชื่ออีก หนึ่งอย่างเดียวต้องรอดูก่อนว่า ตอนนี้ทาง Association ของเรานะคะ ซึ่งเราเพิ่งจัดตั้ง ได้เรียบร้อยถูกต้อง ตามกฎหมายของทาง รัฐโอคลาโฮมา ซึ่งจะมี ทีมนะคะ มีเขาเรียกว่า คณะกรรมการต่างๆ ซึ่ง เป็น ผู้เชี่ยวชาญทาง ด้านต่างๆ ที่จะมาร่วมกันทำงานวิจัยทำเคสร่วมกัน ซึ่งแม่มดก็จะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางประเทศไทย โดยผ่านทาง Cancer Hope Village นะคะ แล้วก็จะประสานงานกับ ทาง ทีมที่เป็นทีมวิจัยโดยตรง ก็กำลัง เพิ่งเสร็จ ประมาณสักสองสามวันเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวสารเนี่ย คือสารตัวนี้นะคะ ข้อมูลมันอาจจะยังไม่เยอะ เพราะว่ามันเพิ่งถูกตีพิมพ์เมื่อเดือนสิงหา แต่ก็เป็นสารหนึ่งใน ห้าร้อย กว่าสารที่มีในกัญชา แล้วก็เราก็หวังผลในเรื่องของการนำมา วิจัยเกี่ยวกับ โรคมะเร็ง ซึ่งเป็น โรคหลักที่แม่มด ให้ความสนใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่การ
ถนัดในเรื่องนี้นะคะ
์
คือคือมันมันมีหลายโรคเนาะ แต่ว่าเราก็ทำทุกโรค แต่ว่าในส่วนตัวนึกว่าเราจบทางด้านมะเร็งมา เราก็เลยอยากจะ ทำเรื่องของมะเร็งนะคะ มันก็เป็นความท้าทาย ซึ่ง มันไม่มีวันจบอะค่ะ มันจะต้องทำไปอีกนาน อีกนานเท่าไหร่ เรายังไม่รู้เลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่การ์ดิเนอร์ไดรฟ์แล้วเลี้ยวขวา
นั่นแหละ แต่ก็เป็นข่าวที่ดีนะคะ เป็นข่าวที่ดี ของผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งอาจจะใช้อย่างอื่นด้วย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
นะคะ มีหลายๆโรค ที่ใช้แต่ว่า
ทางตะวันออกไปตามเคลสตรีทเค
ความที่มันมีประสิทธิภาพ
ดับเบิลยูเข้าสู่นอร์ทมิดเดิล
มี พลัง
แล้วกลับ
มากกว่า ที เอช ซี ถึง สาม เท่า
กลับรถที่นอร์ทเวีย
เราก็เลย ให้ความสนใจ เพราะว่าเรื่องโรคมะเร็งเนี่ย มันก็ เรื้อรังด้วยรักษายากด้วยแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ภาวะจิตใจของคนไข้เนี่ย แล้วก็ครอบครัวเนี่ยมันทุกข์ยากลำบาก
หน้าทางตะวันออกไปตามเทมส์สตรีท
ฉะนั้น
อเวนิวเข้าสู่นอร์ทเมย์อเวนิวแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่นอร์ทเมย์
เดี๋ยว ได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะคอยมาบอกเราเนื่องจากเป็นตัวใหม่งานวิจัย หรือว่าการใช้คือตอนนี้เนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยค่ะมันออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ Lab Analysis อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้นี่มัน เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ห้าไมล์กลับ
มี lab มี cert มีอะไรครบหมดนะคะนักวิจัยเป็นกลุ่มด็อกเตอร์ ซึ่งสารตัวนี้ ต้องสกัด โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ใน ใน ระดับ professional เท่านั้นไม่สามารถสกัดได้ ด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะมีบริษัทสกัดเนี่ยเขายังไม่แนะนำเลยนะคะ
แล้วเลี้ยวขวา
ฉะนั้น ก็ ติดตาม แม่มดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ตอนนี้พี่อ๋องพาพาขับรถ หาของกินช่วงห้าโมงเย็นนะคะแดดมันจะสลับใส่หน้านิดนึง
ไปตาม
ก็ฝากข่าวไว้เท่านี้ก่อนแต่ว่าคลิปเราจะมีทุกวันนะคะกด
ขวา หน้าทางใต้
follow แม่มด
นอร์ทเมย์อเวนิว
ทั้งเวียงแม่มดหรือว่า Facebook หรือว่า YouTube นะคะช่อง หมอแก้มหอมหรือว่า GoodIdeaTV ไว้นะคะมันจะมี ความรู้ใหม่อยู่ทุกวัน
สโตนโรดแล้วกลับรถที่กรีนโรด
ซึ่งเราก็เอามาแบ่งปันกัน สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ทั่วโลกเลยเจ้า วันนี้มาฝากไว้ เท่านี้ก่อนนะคะ